ไม่มีสลิปก็กู้ได้ เติมสุขจาก อิออน รายได้ ห้าพัน บาท มี Statement ยื่นได้เลย สวัสดีครับทุกคนฮะที่เข้ามาชมคลิปเติมสุขจาก อิออน นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฟังคลิปนี้จนจบก่อนเลยนะ เพื่อที่ได้รับข้อมูลกติกาข้อดีข้อแม้ และก็รายละเอียดอื่นๆนะครับของสินเชื่อตัวนี้นะครับก่อนที่จะไปกู้เงินนะเราจะได้ไม่เสียเวลากัน โดยคลิปนี้นะครับก็จะนำข้อมูลประกาศของบริษัททั้งทางเว็บไซต์ sales sheet และที่อื่นๆที่ผมหาได้นะครับรวมถึงความคิดเห็นของผมด้วยนะครับแล้วมาสรุปกันเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับสินเชื่อเติมสุขของธนาคาร อิออน นะก็เป็นธนาคารที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะโดยสินเชื่อตัวนี้มีความน่าสนใจคือกติกาเนี่ยในการสมัครค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยนะก็คือ รายได้ ห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนก็ได้นะครับโดยใช้เอกสารชำระค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์รายเดือนค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนค่าประกันชีวิตเนี่ยแทนได้หมดเลยนะครับและต้องเป็นลูกค้าใหม่ของธนาคาร อิออน เท่านั้นนะและแน่นอนนะครับสินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายนะครับสามารถไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับเป็นเว็บธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองยังไงก็ตามนะครับคุณต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าสินเชื่อนอกระบบและมิจฉาชีพเนี่ยชอบเอาชื่อของสินเชื่อในระบบเนี่ยที่ถูกกฎหมายอ่ะ เอามาปลอมเอามาหากินผมบอกเลยนะครับว่าทุกวันนี้ผมตอบคำถามเรื่องสินเชื่อนอกระบบโดนโกงอะไรพวกนี้เยอะมากเลยนะครับก็ไม่อยากให้คุณเป็นรายต่อไปแล้วกันสำหรับสินเชื่อในระบบนะครับจะไม่มีการติดต่อผ่านไลน์ส่วนตัวหรือ Facebook ส่วนตัวโดยเด็ดขาดนะไม่มีการส่งเอกสารผ่านไลน์และ Facebook ส่วนตัวด้วยและที่สำคัญนะครับไม่มีการโอนเงินก่อนกู้เงินนะครับทุกกรณีถ้าเกิดโอนก่อนคือโกงนะครับแล้วเวลาเราจะกดยินยอมหรือกดยอมรับสินเชื่ออะไรนะครับให้เรากดเข้าไปอ่านข้อตกลงต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะเพื่อป้องกันการโดนโกงนะครับหลายๆสินเชื่อหรือมิจฉาชีพเนี่ยชอบใช้ข้อตกลงเนี่ยเป็นตัวอ้างนะครับเพราะว่านิสัยคนไทยเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ค่อยอ่านข้อตกลงเท่าไหร่หรอกกดติ๊กถูกแล้วกดยอมรับไปเลยถูกปะ ผมก็เป็นเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรนะครับผมแนะนำให้สอบถามกับสินเชื่อโดยตรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นว่ากติกาเป็นยังไงเอกสารเราได้ไหมนะครับรวมถึงคนที่กู้ไม่ผ่านนะครับผมแนะนำว่าคุณควรจะโทรไปหาสินเชื่อโดยตรงนะเพราะว่าคุณจะได้รู้ว่าทำไมคุณถึงกู้ไม่ผ่านนะครับเพราะอะไรนะและคุณจะได้ตัดสินใจได้ว่าคุณควรจะลองกู้ใหม่ไหมหรือว่าคุณควรจะไปที่อื่นเลยนะครับสินเชื่อตัวนี้เช็คเครดิตบูโรหรือเปล่านะต้องบอกเลยนะครับว่าสินเชื่อตัวนี้คือวงเงินที่เขาให้มันต่ำมากเลยนะต่ำต่ำมากๆเลยแล้วกันเออแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นธนาคารเนี่ยผมก็เลยสึกก้ำกึ่งว่าเขาจะเช็คหรือไม่เช็คนะซึ่งตอนนี้เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยธนาคารทุกธนาคารนะเช็คหมดเลยนะแต่ก็ต้องบอกเลยนะว่าการเช็คเครดิตบูโรเนี่ยมันไม่ใช่ทุกอย่างของการกู้เงินนะครับถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์นี้หมดแล้วนะ คุณควรจะลองกู้เงินดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังมีหนี้เก่าที่ค้างชำระอยู่ ยังไม่จ่ายเงินเลย หรือว่าหนี้มันกลายเป็นหนี้เสียไปแล้ว คุณก็ยังไม่ยอมจ่ายเงินเนี่ย คือสินเชื่อทุกสินเชื่อเนี่ยเขาเห็นแล้วอ่ะ เขาก็คงไม่กล้าให้คุณกู้หรอกใช่ไหมหนี้เก่าคุณยังไม่ใช้เลยใช่ไหมแต่หนี้ใหม่อ่ะคุณจะใช้หรือเปล่า จริงปะใครจะไปเชื่อ ขนาดเราเองยังไม่อยากเชื่อเลยใช่ปะและก็อีกอย่างหนึ่งนะคือทุกๆบริษัทเนี่ยมักจะตอบเหมือนกันหมดเลยนะครับสำหรับคนที่ติดเครดิตบูโรนะคือลองยื่นดูก่อนนะ เพราะว่าการติดเครดิตบูโรเนี่ยมันไม่ใช่ทุกส่วนของการอนุมัตินะครับ มันอาจจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่สุดท้ายนะครับ ถึงคุณไม่ติดเครดิตบูโรนะ แต่อายุคุณไม่ถึง รายได้คุณไม่พอ รายได้คุณต่ำเกินไป อาชีพคุณไม่ได้เนี่ย ถึงคุณไม่ติดเครดิตบูโร คุณก็กู้ไม่ผ่านแน่นอนนะครับ และถ้าเกิดถามว่าบริษัทเนี่ยอนุมัติง่ายแค่ไหนนะครับ ผมบอกเลยนะว่าทุกบริษัทเนี่ยเขาต้องการกำไรใช่ไหมเออคุณก็ต้องการกำไรถูกปะ กำไรของสินเชื่อเนี่ยมันมาจากว่าเขาอะปล่อยกู้ให้เราแล้วเราอะคืนให้เขาพร้อมดอกเบี้ยไอ้ดอกเบี้ยนั่นแหละเป็นกำไรของเขา ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำผ่านกติกาทุกข้อนะครับ และธนาคารมองเห็นว่าคุณสามารถชำระเงินให้เขาได้เนี่ยโดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องการจ่ายล่าช้า ไม่มีปัญหาเรื่องการหนีหนี้นะครับ เขายินดีให้คุณอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาอยากได้กำไรไง เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องความไวของสินเชื่อเติมสุขจาก อิออน นะครับ เขาไม่ได้บอกไว้ในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยสินเชื่อแนวแนวเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงห้า วันทำการนะครับ ไม่นับวันเสาร์ไม่นับวันอาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่นับนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับคนที่รอสินเชื่อนานเกินที่เขาบอกเนี่ย ซึ่ง ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดเกิน สิบ วันทำการนะ ควรจะโทรไปหาเขานะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่า สิบ วันทำการโทรหาเขาเขาบอกว่ายังรออนุมัติอยู่เนี่ย ผมว่า ไปสมัครที่อื่นเถอะ <laughs> อย่าไปรอให้เสียเวลาเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดคุณสมัครช่วงปีใหม่หรือช่วงสงกรานต์ที่มันมีวันหยุดเยอะๆต่อเนื่องนานๆเนี่ย นานแน่นอนนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจนะว่าคนชอบสมัครกันช่วงนั้นมากเลยอะแถมธนาคารสถาบันการเงินเขาก็หยุดอะเออ มันก็ยิ่งนานเข้าไปใหญ่นะสำหรับจุดเด่นที่เขาโฆษณาเอาไว้นะครับ ก็สินเชื่อเติมสุขเป็นสินเชื่อดิจิทัล ประเภทมีกำหนดชำระคืนเป็นรายงวดที่ให้คุณเข้าถึงบริการทางการเงินในระบบได้ง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องมีสลิปเงินเดือนเพื่อพิสูจน์รายได้ โดยสามารถใช้ข้อมูลทางเลือกเป็นข้อมูลประกอบการสมัครขอสินเชื่อได้ เช่น การชำระค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์รายเดือน ค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือน ค่าประกันชีวิตเป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องสิทธิประโยชน์ด้วยนะ ก็คือบริการสินเชื่อเงินสดพร้อมใช้สามารถเบิกถอนเงินสดโดยไม่ใช้บัตรผ่านเครื่องเบิกเงินสด อิออน ทั่วประเทศโดยไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเบิกถอนผ่านตู้ธนาคาร เอ ที เอ็ม ของกสิกรไทยเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมในการเบิกเงิน สิบสาม บาทต่อรายการนะ ระยะการผ่อนชำระคืนเป็นรายเดือนจำนวน หก เดือนนะครับ ส่วนจุดเด่นที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับ ก็จะมี รายได้ ห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ยก็สมัครได้นะครับ สลิปเงินเดือนไม่ต้องนะ แค่ใช้เอกสารใบเสร็จใบชำระค่าสาธารณูปโภค เช่นค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์รายเดือน ค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือน หรือค่าประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุรายเดือนเนี่ยก็สามารถส่งแทนได้เลยนะครับ ก็ถือว่าปลดล็อกปัญหาคนที่ไม่มีสลิปเงินเดือนไม่มีใบรับรองเงินเดือนเลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะ คุณต้องมี statement หรือรับเงินเข้าบัญชีเท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ โดยผมแนะนำนะครับให้สอบถามใน YouTube นะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมจะมองเห็นใน YouTube นะครับ ใน Facebook ใน TikTok มันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะ โดยปกติก็จะตอบประมาณวันละครั้งหนึ่งช่วงเช้าๆนะครับนะ แล้วก็อยากจะรบกวนนิดนึงนะครับ เวลาสอบถามเนี่ย เขียนให้ถูกต้องนะครับ เขียนให้ละเอียดด้วยนะครับ แล้วก็ชัดเจนนะครับ ไม่งั้นผมตอบไม่ถูกจริงๆนะ คือผมอยากช่วยนะฮะ แต่ถ้าผมไม่เข้าใจว่าคุณถามอะไรอ่ะ เขียนผิดมาหรือว่าแบบเขียนสั้นมากๆ จนผมไม่รู้ว่า ตกลงถามอะไรกันแน่เนี่ย ผมก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เลยนะครับ และสำหรับคนที่สนใจสอบถามรายละเอียดสินเชื่อหรือไปขอสินเชื่อนะครับ ก็สามารถไปสอบถามได้ที่ Facebook ไลน์ หรือว่าฝ่ายบริการลูกค้านะครับ ก็อยู่ด้านข้างนี้สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับ เป็นสินเชื่อในรูปแบบสินเชื่อเงินสดนะครับ ก็คือเขาให้เงินก้อนมาเลยนะ และหลังจากนั้นเราก็จ่ายตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้นะว่ากี่เดือนนะครับ แล้วเดือนละเท่าไหร่นะครับ และถ้าเกิดว่าคืนหมดแล้วก็คือจบนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบนานๆซื้อของทีนึงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องการจะได้รับวงเงินต่อในอนาคตนะครับ สินเชื่อตัวนี้ให้วงเงินสูงสุดคือ แปดพัน บาทนะครับ แต่ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าในเว็บไซต์เนี่ยเขาไม่ได้บอกนะครับ ผมไปเจอที่อื่นมานะ แต่ยังไงก็ตามนะครับว่าเรากู้เงินเนี่ยเราจะไม่ได้รับวงเงินสูงสุดมาใช้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตามกฎของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเหมือนกันทุกที่นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณมีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาทนะครับ คุณจะได้รับวงเงินสูงสุด ห้า เท่าของรายได้นะ อย่างเช่นรายได้คุณ สี่หมื่น บาทเนี่ย คุณจะได้วงเงินสูงถึง สองแสน บาทเลย แต่ถ้าเกิดว่ารายได้คุณเนี่ยน้อยกว่า สามหมื่น บาทนะครับ คุณจะได้วงเงินแค่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ อย่างเช่นรายได้คุณเนี่ย หมื่นห้าพัน คุณจะได้รับวงเงินอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะ มันก็ขึ้นอยู่กับวงเงินสูงสุดด้วยนะครับ ถ้าเกิดวงเงินที่เราได้มามันเกินวงเงินสูงสุดไปเนี่ย เขาก็จะปรับให้มันเท่ากับวงเงินสูงสุดที่เขามีนะครับ แล้ววงเงินที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นวงเงินของพนักงานประจำที่มีสลิปเงินเดือน มีใบรับรองเงินเดือน มี statement เงินเข้าบัญชี แบบว่าทุกอย่างครบนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่พนักงานประจำ ไม่มีสลิปเงินเดือน เป็นอาชีพอิสระ เจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์เนี่ย วงเงินที่ได้เนี่ยก็จะได้น้อยลงอีกนะครับ ถ้าเราไม่มีหลักฐานทางการเงินเลย ไม่มี statement ไม่มีเงินเข้าบัญชี รับแต่เงินสดเนี่ย บอกเลยนะครับว่ายากที่จะหาที่กู้ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการสมัครสินเชื่อมากกว่าหนึ่งที่เนี่ยวงเงินที่ได้ก็จะลดลงอีกนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกค้าใหม่เนี่ยวงเงินที่ได้ก็จะลดลงอีกนะครับ เราเพิ่งทำงานมาไม่นานเนี่ยวงเงินที่ได้ก็จะลดลงอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีลูกแล้ว วงเงินที่ได้ก็ลดลงอีกทีหนึ่งนะครับ และในบางอาชีพนะครับ เขาอาจจะไม่ให้กู้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงของธนาคารนะครับ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับสินเชื่อตัวนี้นะ เติมสุขจาก อิออน นะ ดอกเบี้ยสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็ค่อนข้างจะแปลกใจนิดนึงนะ เพราะว่าดอกเบี้ยแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสินเชื่อตัวอื่นๆเนี่ยวงเงินแค่นี้และ เงินเดือนเริ่มต้นที่แค่นี้ ส่วนใหญ่จะเริ่มต้นที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็คือเป็นวงเงินแบบ Nano Finance นะ และสำหรับดอกเบี้ยปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย ก็กู้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เราจะโดนดอกเบี้ยประมาณวันละ เจ็ด บาทนะครับ ระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับ อยู่ที่ หก เดือนนะ ซึ่งระยะเวลาที่บอกเนี่ยเป็นระยะเวลาสูงสุดนะ แต่เวลาเราผ่อนจริงๆเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอะเลือกกี่เดือนด้วยนะ การชำระขั้นต่ำนะครับ เนื่องจากสินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อเงินสดนะ ดังนั้นต้องชำระเท่ากันทุกเดือนนะครับ จนครบ หก เดือนก็จบและปิดหนี้ไปเลยนะ แต่คุณสามารถโปะได้นะครับ ตัวอย่างการผ่อนชำระนะครับ ถ้าเกิดดูตารางด้านข้างนี้นะ ก็จะเห็นว่ากู้เงิน ห้าพัน บาท ผ่อน หก เดือนเนี่ย ต้องจ่ายเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบห้าจุดหนึ่งสี่ บาท ตามที่เขาแจ้งไว้นะ หรือรวมแล้วนะครับ เราต้องจ่ายทั้งหมด ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบจุดแปดสี่ บาทนะครับ ก็มีนิดนึงนะครับที่ผมเห็นนะ คือค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ย สิบสอง บวก สาม บาทนะ แต่เนื่องจากว่ามีแค่เฉพาะเดือนแรกนะครับ เดือนต่อๆไปไม่มีนะครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมขอโฆษณานิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมมีทั้ง YouTube เพจ TikTok และเว็บไซต์ผ่อนยืมกู้ออมแล้วนะครับ ก็สามารถไปเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ คุณสมบัติของผู้สมัครสินเชื่อเติมสุขจาก อิออน นะครับ ต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยเท่านั้น สงวนสิทธิ์สำหรับผู้สมัครรายใหม่ที่ไม่เคยถือบัตรเครดิตหรือบัตรสมาชิก หรือสินเชื่ออื่นๆของธนาคาร อิออน เท่านั้นนะครับ อายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์ รายได้ตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปต่อเดือน อายุการทำงาน หก เดือนขึ้นไป มีหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์มือถือ เบอร์บ้าน หรือเบอร์ที่ทำงานนะครับ มีที่อยู่ปัจจุบันหรือสถานที่ทำงานเนี่ยอยู่ในพื้นที่ให้บริการของ อิออน นะ ก็ต้องขอย้ำเลยนะครับว่าคุณสมบัติของผู้สมัครสินเชื่อเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ เขาขออะไรต้องได้อย่างนั้นนะครับ เขาขออายุ ยี่สิบ คุณอายุ สิบแปด หรือคุณอายุ สิบเก้า ปี สิบเอ็ด วันก็ไม่ได้นะครับ คุณต้องอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปนะ เรื่องอาชีพก็ด้วยนะครับ เรื่องรายได้ก็ด้วยนะ ถ้าเกิดคุณรายได้ต่ำกว่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกล่วงหน้าเลยนะครับ สำหรับพนักงานที่ไม่มีสลิปเงินเดือนและใบรับรองเงินเดือนเนี่ยต้องเลือกเป็นอาชีพอิสระเท่านั้นนะ เพราะว่าธนาคารเขาไม่เชื่อว่าอาชีพพนักงานประจำเนี่ยจะไม่มีสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนนะครับ เอกสารที่ต้องใช้ในการกู้เงินนะก็มีบัตรประชาชนตัวจริงที่ยังไม่หมดอายุ สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง หก เดือนนับจากปัจจุบันพร้อมหน้าบัญชีธนาคาร สำเนาใบเสร็จ ใบแจ้งชำระค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์รายเดือน ค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือน ค่าประกันชีวิต ค่าประกันอุบัติเหตุรายเดือน เอกสารเดือนล่าสุดอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ชื่อสำเนาใบเสร็จ ใบแจ้งชำระตรงกับชื่อผู้สมัครเท่านั้นนะครับ คือต้องเป็นชื่อเราเท่านั้นนะ เออ กรณีเช่าที่อยู่อาศัยนะครับ ให้ใช้เอกสารค่าน้ำค่าไฟของบ้านเช่าหรือห้องเช่านะครับ ต้องแนบสัญญา เช่าที่อยู่อาศัยเพิ่มเติมด้วยนะครับ โดยชื่อของผู้เช่าเนี่ยต้องตรงกับชื่อของผู้สมัครเท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการกู้เงินนะครับ นอกจากคุณสมบัติที่ผมว่าไปก่อนหน้านี้แล้วนะ คุณต้องส่งเอกสารให้ครบด้วยนะครับ ต้องชัด ต้องไม่มัวนะครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้ผมก็บอกเลยว่าเอกสารค่อนข้างจะน้อยพอสมควรเลยนะ แต่เพิ่มเติมก็มีแค่ใบเสร็จกับใบแจ้งหนี้อื่นๆเท่านั้นเองนะ อาชีพที่กู้ได้นะครับ ก็เพราะว่ามันไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนนะครับ จึงเปิดโอกาสให้กู้ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นอาชีพประจำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์หรือเจ้าของธุรกิจนะครับ เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยต้องมีรายได้เงินโอนเข้าบัญชีเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเงินโอนเข้าบัญชีเนี่ยคือจบนะครับ แต่ยังไงสุดท้ายแล้วนะครับ มันก็ยังมีกติกาต่างๆอีกมากมายนะครับ ทั้งที่เรามองเห็นอย่างเช่น เรื่องกติกาผู้สมัคร เรื่องเอกสารต่างๆนะครับ และกติกาที่เราไม่ได้มองเห็นนะครับ อย่างเช่นเรื่องเครดิตบูโรนะครับ โดยเฉพาะคนที่ยังจัดการหนี้เก่าไม่หมดนะครับ ก็บอกเลยนะว่ายากเลยนะครับ หรือว่าเนี่ยจำนวนธนาคารที่เราเคยสมัครสินเชื่อเอาไว้ วงเงินที่เรามีกับธนาคารอื่นๆ ความถี่ในการสมัครสินเชื่อนะครับ อาชีพของเราอายุงานของเรานะครับ แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องผ่านด่านไปให้ได้นะครับ ถึงจะสมัครผ่านได้นะยังไงก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยสมัครผ่านแล้วกันนะครับ ถ้าใครสมัครผ่านแล้วนะครับ รบกวนคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ ว่าสมัครผ่านแล้วนะ จะบอกวงเงินด้วยก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะ ต้องบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่การอวดนะครับ ว่าแบบเฮ้ยฉันสมัครผ่านแล้วนะ เฮ้ยฉันได้วงเงินเท่านี้นะ แต่มันคือการช่วยเหลือคนอื่นๆในอนาคตด้วยนะครับ ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเกิดมีคนต้องการเงินเนี่ย แล้วเขามาดูคลิปผมอะแล้วเขาเห็นว่า เอ้ย คนนี้ก็สมัครผ่านนะ คนนี้ก็สมัครผ่านนะ เฮ้ยได้วงเงินสูงด้วยอะ เราน่าจะลองสมัครดูบ้างนะครับ ถ้าเกิดเขาสมัครผ่านนะครับ เขาจะได้ไม่ต้องไปพึ่งเงินกู้นอกระบบนะครับ ไม่ไปโดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงินนะครับ นึกออกใช่ไหมคนที่มาดูคลิปนี้ส่วนใหญ่ต้องมีปัญหาเรื่องเงินอยู่แล้วอะแล้วถ้าเกิดว่าเขาไปกู้เงินนอกระบบไปเจอมิจฉาชีพอีกนะครับ ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับ ปัญหานะครับ ดังนั้นผมบอกเลยนะว่าการคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจคนอื่นเนี่ย และคนอื่นเขา ไม่โดนเงินกู้นอกระบบหรือมิจฉาชีพหลอกเอาเนี่ย มันคือการทำบุญที่สุดยอดมากเลยนะฮะ แล้วก็เป็นการทำบุญที่ดีและก็ฟรีด้วยนะครับ สมัครได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็สามารถสมัครผ่านแอป อิออน ได้เลยนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ คุณก็ต้องไปที่ธนาคาร อิออน เพื่อไปยืนยันตัวตนที่สาขาก่อนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือการสมัครครั้งแรกเนี่ยคุณต้องไปสาขาก่อนนั่นเองนะ ข้อแม้ที่ต้องรู้นะครับ ก็ที่บอกเมื่อกี้เลยนะ คือคุณต้องไปยืนยันตัวตนที่สาขา ก่อนเท่านั้นนะครับ ถึงคุณจะกู้ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ สินเชื่อตัวนี้สำหรับลูกค้าใหม่ของ อิออน เท่านั้นนะครับสำหรับเรื่องการทำผิดกฎไม่ชำระหนี้นะครับ ของทุกธนาคารทุกสินเชื่อเนี่ยก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎของธนาคารแห่งประเทศไทยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีหนี้น้อยกว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ย คุณจะไม่เสียค่าธรรมเนียมอะไร แต่ถ้าเกิดคุณมียอดหนี้มากกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ คุณจะเสียค่าโทรทวงหนี้เนี่ยครั้งละ ห้าสิบ บาท สำหรับ สามสิบ วันแรกนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยจะเสียครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เมื่อเกิน สามสิบ วันเป็นต้นไปนะ ที่เหลือก็น่าจะคล้ายๆกันหมดนะครับ คือการปิดวงเงินไม่ให้กู้เพิ่มอีก การขึ้นแบ็คลิสต์ การติดเครดิตบูโรอะไรก็ว่าไปนะครับ ยังไงก็อย่าพลาดนะครับสำหรับเรื่องการจ่ายเงินค่างวดจ่ายเงินคืนนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะรบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยพิมพ์คำว่าฟังจบแล้วใต้คอมเมนต์นี้หน่อยนะฮะ ก็จะขอบคุณมากๆแล้วนะ มันก็เป็นกำลังใจเล็กๆให้กับผมได้ดีมากๆเลยนะครับ หรือถ้าอยากจะให้กำลังใจมากกว่านั้นนะครับ คุณก็สามารถไปซื้อของในแอป Shopee หรือ Lazada ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วนะ ก็จะได้ค่าคอมนิดนึงนะครับ เป็นค่าขนมนิดๆหน่อยๆนะฮะ และถ้าเกิดว่าอยากเลี้ยงกาแฟผมเลี้ยงข้าวผมเลี้ยงบุฟเฟ่ผมได้หมดเลยนะครับ ไปที่ YouTube นะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับ ก็จะมีให้เลือกเลยนะครับว่าเออเลี้ยงอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการสมัครสมาชิกช่องผมเนี่ยผมไม่มีอะไรให้นะครับ เพราะผมบอกเลยนะว่าผมตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เท่าที่ผมเห็นเลยนะครับ เชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมตอบคอมเมนต์หมดเลยนะครับ ดังนั้นผมก็ไม่รู้จะให้อะไรพิเศษนะครับสำหรับคนที่มาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรผมนะครับ แล้วก็นิดนึงนะครับ กดสมัครเสร็จแล้วอย่าลืมกดยกเลิกด้วยนะครับ เพราะว่ามันจ่ายทุกเดือนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่กดยกเลิกเนี่ย ผมก็จะได้กินทุกเดือนได้เรื่อยๆนะครับนะก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออมไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้เงินเพื่อใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ กู้เงินเพื่อจำเป็นจริงๆเท่านั้นนะครับ และยังไงก็รักษาเครดิตไว้ให้ดีที่สุดด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นปัญหาเรื่องทางการเงิน แล้วก็วิกฤตทางการทางการเงินในปัจจุบันนี้ไปให้ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย